ไดโอดเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับไดโอดมีหลายชนิดเนาะแบบเปล่งแสงก็มีก็คือหลอดไฟไดโอดตัวเล็กๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นไดโอดชนิด PN นะครับก็คือไดโอดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมทิศทางของกระแสเนาะมันสามารถอ่านได้ตรงนี้เนาะแต่นี่ครูสรุปให้ว่ามัน ให้มันเข้าใจง่ายคือไดโอดก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมทิศทางของกระแส ไดโอดเนี่ยเขาทำจากสารกึ่งตัวนำใครได้หัวข้อสารกึ่งตัวนำบ้าง
ใช่ครับ
ห้องนี้ไม่ได้เหรอ ตัวสารกึ่งไม่ได้กัน
อืม
คนน้อย ก็คือมันอยู่ในหัวข้อสารกึ่งตัวนำนะครับโดยสารกึ่งตัวนำเนี่ยมันแยกเอาครูขอพูดแบบคร่าวๆกันเนาะสารกึ่งตัวนำเนี่ยมันแยกออกเป็นสองประเภทก็คือกึ่งตัวนำบริสุทธิ์สารกึ่งตัวนำบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในหมู่ไหนครับ เคมีใครเก่งเคมีบ้างห้องนี้ itipat เก่งเคมีไหม
ไม่
เอาไม่เก่งอ่ะ ไม่ใช่สารกึ่งตัวนำจะอยู่หมู่3ไอ้หมู่ C สารที่อยู่หมู่ C จะเป็นสารกึ่งตัวนำบริสุทธิ์ก็คือถ้าเราให้ความร้อนเข้าไปเนี่ยมันก็มีสภาพเป็นตัวนำที่ดีก็คืออิเล็กตรอนอิสระมันจะเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นพอหลุดออกจากอิเล็กตรอนหลุดออกจากพันธะใช่ไหมมันทำให้เกิดช่องว่างที่เรียกว่าโฮใช่ไหมแล้วก็มีอิเล็กตรอนอิสระโผล่ขึ้นมาอิเล็กตรอนอิสระคือมันเคลื่อนที่อิสระพอให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยพอให้ความอัดเข้าไปเนี่ยมันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่เนาะโฮเคลื่อนที่ไปหาขั้วลบอิเล็กตรอนอิสระก็วิ่งไปหาขั้วบวกอันนี้คือกรณีที่เป็นสารกึ่งตัวนำบริสุทธิ์ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือสารกึ่งตัวนำแบบไม่บริสุทธิ์ก็คือเจือปนนะครับไอสารกึ่งตัวนำเจือปนนี่แหละเขาเรียกเป็นสาร P สารกึ่งตัวนำชนิด PN นะครับโดยตัว P เนี่ยก็จะให้เป็นขั้วบวกก็คือทำหน้าที่เสมือนขั้วบวกครับส่วน AN เนี่ยทำหน้าที่เสมือนขั้วลบก็คือทำไมถึงเขาเรียกว่าชนิด P ครับ ไอสารกึ่งตัวนำชนิด P เนี่ยนะครับมันเป็นการผสมระหว่าง ธาตุหมู่ 4 กับอะไรครับกับหมู่ 3ธาตุหมู่ 4 กับหมู่ 3 หมู่ 3เนี่ยมีอิเล็กตรอนวงนอกเท่าไหร่ครับ
เออ สาม
3 ตัวคือมันเวลาเขาจัดเรียงกลุ่มจัดกลุ่มธาตุเนี่ยเขาจะจัดกลุ่มตามระดับพลังงานหรือว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยถ้าอยู่หมู่ 4 ก็แสดงว่าวงนอกสุดมี 4 ตัวถ้าอยู่หมู่ 3 ก็แสดงว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยอยู่มี 3 ตัวนะครับแล้วพอเราเอาธาตุหมู่ 3 มาผสมกับธาตุหมู่ 4 ปุ๊บเนี่ยมันทำให้อะไรครับมันทำให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยอันนึงมี 3 อันนึงมี 4 พอมารวมกันเป็นเท่าไหร่ครับครบคู่ไหม
เจ็ด
มันไม่ครบคู่ครบคู่ไหม
ไม่
ไม่ครบคู่พอไม่ครบคู่เนี่ยมันจะเหลืออะไรครับไอ้มัน
หนึ่ง
ตัว
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมครับหนึ่งไหมครับ
ตัวเดียว
สองสี่
มันจะเหลืออิเล็กตรอน
สอง
เดี๋ยวนะไปหนึ่ง หมู่ 3 กับหมู่ 4 พอรวมกันแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ครบถ้าเอาหมู่ 5 กับหมู่ 4 มารวมกันเป็นไง
เกิน
เกินไป 1 ตัวอ๋อโอเค คือพอเราเอาหมู่3มารวมกับหมู่4เนี่ยมันจะขาดอิเล็กตรอนไป1ตัวที่จะให้ครบคู่กับเพราะว่าหมู่4มี4ตัวแล้วมันหายมันไม่ครบคู่ครับมันหายไปคู่นึงก็คือไอตัวที่หายไปเนี่ยอิเล็กตรอนที่หายไปเนี่ยเขาจะเขาเรียกมันจะเป็นหลุมเรียกว่าโฮคือพูดง่ายๆคือพออิเล็กตรอน3กับ4มารวมกันเนี่ยมันไม่ครบคู่มันทำให้อิเล็กตรอนตัวที่4เนี่ยขาดคู่ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าอิเล็กตรอนน้อยมันก็เลยแสดงอำนาจเป็นประจุบวกส่วนในธาตุหมู่4เนี่ยไอ้ธาตุหมู่5เนี่ยพอมาผสมกับหมู่4เนี่ยมันทำให้มีอิเล็กตรอนเกินจาก4ไป1ตัวก็เลยทำให้เป็นอิเล็กตรอนอิสระก็เลยนำไฟฟ้าได้ดีก็เลยกลายเป็นประจุ ลบ อันนี้คร่าวๆนะอันนี้คงไม่ได้ลง detail ลึกนะว่าการที่มันจะหลุดจากพันธะได้ต้องใช้แรงยึดเหนี่ยวอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนเคมีแต่ให้รู้คร่าวๆว่าถ้าเราเอาธาตุหมู่5ผสมกับธาตุหมู่4เนี่ยเราจะได้สารชนิด N ก็คือนำไฟฟ้าได้ดีเป็นอิเล็กตรอนอิสระเยอะก็ลดมันมา1ตัวไงมันเกินมา1ตัวอิเล็กตรอนที่เกินมา1ตัวเนี่ยเขาเรียกอิเล็กตรอนอิสระพอให้ความอับอากาศเข้าไปเนี่ยมันก็เลยเคลื่อนที่ได้คำว่าอิสระคือเคลื่อนที่อยู่แล้วแต่ทำให้มันเคลื่อนที่ได้เป็นระเบียบมันก็เลยแสดงว่ามันนำไฟฟ้าได้ก็เป็นชนิดลบนำไฟฟ้าได้ดีส่วนไอ P เนี่ยเป็นบวกก็คือนำไฟฟ้าได้ไม่ดีนะครับก็คือแรงยึดเหนี่ยวเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับ
ก็คือตัวที่ขาดใช่ไหมครับพี
ใช่ตัวนี้ขาดคืออิเล็กตรอนขาดไปก็เลยทำให้แสดงอำนาจเป็นประจุบวกอนุอิเล็กตรอนมากกว่าก็ทำให้อำนาจเป็นประจุลบนะครับแล้วสองตัวนี้นะครับชนิด
โอเค
P ชนิด N เนี่ยเวลาเขานำไปต่อในวงจรเนี่ยสัญลักษณ์ที่ใช้คือแบบนี้ครับแบบนี้ครับสัญลักษณ์ไดโอดเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขานิยมคือแบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้นะโดยชนิด P เนี่ยเขาจะให้เป็นขั้วบวกเนี่ยครับนี่คือถ้าเป็นลูกศรนี่คือบวกถ้าเป็นแบบนี้คือลบ นี่คือบวก นี่คือลบแล้วเวลาเราเอาไปต่อในวงจรไฟฟ้าเนี่ยครับ เวลาเขานำไปวงต่อในวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถต่อได้2แบบ แบบแรกเรียกว่า bias ตรง และแบบที่2เรียกว่า bias กลับ นะครับ bias ตรงก็คือยอมให้กระแสไหลผ่านได้ กระแสมันจะไหลจากบวกไปหาลบใช่ไหมครับผมมาตรงนี้ปุ๊บชนิดคือชนิด P คือบวกชนิด N ก็คือลบ นี่คือลบ ชนิด P คือบวกชนิด N คือลบเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสมันจะวิ่งจากไหนครับบวกไปหา ลบเพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้ตัวนี้ยอมให้กระแสวิ่งผ่านไหมครับวิ่งผ่านเขาเรียกว่า bias ตรงแต่ถ้าแบบนี้ครับอันนี้คือบวกอันนี้คือลบแล้วกระแสมันจะวิ่งจากบวกไปหาลบแต่ข้อนี้กระแสวิ่งมาไหนครับ มีกระแสวิ่งมานี้กระแสมันสามารถวิ่งฝั่งนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่า กระแสมันไม่มีทางที่จะวิ่งจากลบไปหา บวกกระแสมันไม่มีทางวิ่งจากลบไปหาบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยกระแสก็เลยไปทางนี้ไม่ได้ งงไหมทิศของกระแสคือต้องไปบวกไปหาลบเนี่ยแบบนี้ครับ อันนี้บวกไปลบแสดงว่ากระแสวิ่งผ่านได้กระแสวิ่งจากบวกไปหาลบแต่นี้ลบไปหาบวกกระแสไม่มีทางจะวิ่งจากลบไปหาบวกกระแสออกจากขั้วบวกเสมอ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นี่คือขั้วบวกปุ๊บมาถึงตรงนี้ปุ๊บไปด้านนั้นไปไม่ได้เพราะตรงนี้มันต่อ bias กลับ คำว่า bias กลับคือเอาชนิด N มาอยู่ฝั่งนี้แล้ว N น่ะกระแสจะวิ่งจากลบไปหาบวกไม่ได้มันต้องวิ่งจากบวกไปหาลบเพราะฉะนั้นลักษณะนี้เขาเรียกว่า bias กลับประโยชน์ของมันก็คือยกตัวอย่างเช่น เวลาในวงจรของเราสมมตินะวงจรของเราแบบนี้ แบบนี้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้สมมตินี่คือต้นทางอุปกรณ์ในอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วก็ตรงนี้เราต่อเป็น bias แบบนี้
ใจเย็น
อีกอันหนึงก็คือปุ๊บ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 แล้วก็เราต่อเป็น bias แบบนี้ครับ
คือไม่อยากให้กระแสไหลผ่านใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่ใช่กระแสคืออาจจะทำให้อุปกรณ์เราพังได้ครับมันเกิดการช็อตนะครับ แบบนี้คุณถามว่า กระแสไหลได้ผ่านเส้นไหนครับ
เส้นบนสุด
เส้นบนเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบแล้วกระแสมันวิ่งจากบวกไปหาลบเพราะฉะนั้นคือกระแสมันยอมให้กระแสไหลผ่านฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้เนี่ยกระแสไหลผ่านไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลบกับบวกแสดงว่าเวลากระแสวิ่งเนี่ยกระแสวิ่งในวงจรเนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยากให้กระแสวิ่งฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวมันเกิดการช็อตเนี่ยเราก็ต่อ bias กลับตรงนี้กระแสมันก็เลยวิ่งผ่านข้างบนนะครับแล้วมีคนถามว่าแล้วภูขามันไม่วิ่งผ่านมาฝั่งนี้อีกเหรอมันไม่วิ่งครับเพราะอะไรเพราะฝั่งนี้ก็จะมีกระแสดันอยู่เข้าใจไหมก็คือเหมือนน้ำอะค่ะน้ำฝั่งเราเวลาเปิดก๊อกน้ำใช่ไหมคือฝั่งนี้น้ำมันไม่มาเพราะว่าเขาเรียกว่ามันจะไปทางที่แบบ ที่โล่งอะค่ะมันไม่ไปทางที่ตันใช่ไหมฝั่งนี้มันกระแสมาออยู่ตรงนี้เต็มเลยไปไม่ได้แน่นอยู่เหมือนกับเราปิดวาล์วอยู่ครับแล้วก็น้ำไปทางนี้ปุ๊บถามว่าน้ำมากระแสมาฝั่งนี้มาแต่มันไม่ไหลฝั่งนี้เพราะว่ามันโดนดันกระแสไอมันหักล้างกันมันดันกันอยู่ มันก็ต้องไปฝั่งนี้ครับไปฝั่งที่ไม่มีอะไรกั้น เนาะไปฝั่งที่ไม่มีอะไรกั้นกระแสก็เหมือนของไหลเวลาเราเปิดน้ำครับด้านไหนที่ตันน่ะมันก็ไม่ไปไปด้านที่มันไม่ตันนั่นเองนะครับโอเค นี่คือการลักษณะการต่อ bias ตรงและก็ bias กลับไม่มีอะไรนะครับที่จริงแล้วกูกะว่าจะให้คนที่ได้หัวข้อนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าเราไม่มีนะครับ